สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าสวนมื้อนี้มาพร้อมกับลมแห้งๆจ้ะ มาเก็บถั่วลันเตาเนาะ หน่วยใหญ่แล้วบ่ได้เก็บหลายมื้อแล้วจ้ะ เขาเป็นเม็ดแก่แล้ว มื้อนี้ต้องฟ้าวเก็บ ว่าสิเก็บเมื่อวานก็บ่ได้เก็บ เมื่อวานก็ไม่ได้อยู่ มื้อนี้ต้องฟ้าวเก็บจ้ะ ลมแห้งๆเนาะ คือฝนสิตกอีกแล้ว นี่ สิเก็บสลัดเด้อจ้ะกับถั่วลันเตาเนาะ จะเก็บสลัดไปฝากหลานนำ จะไปเอารถเมื่อวานขับรถไป ไปจอดไว้บ้านหลาน มื้อนี้ต้องย่างไปเอารถพี่น้อง แล้วมื้ออื่นแฟนต้องไปเฮ็ดงานเนาะ มื้ออื่นเราต้องใส่รถ ต้องพากันย่างไปเอารถ ลมแรง ย้านฝนตก ต้องฟ้าวเก็บค่ะ พู้นน่ะ โอ้ย พัดแต่ละเทื่อ ลมไปนำกันเบิด ดึงกลับมา เก็บทางนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บทางใน ฝนก็เริ่มปรอยๆ มีความสุขค่ะพี่น้อง อยู่กับหัวกับสวน ชีวิตแม่บ้านต่างแดนเนาะจ้ะ นี่เก็บแป๊บเดียว คิดว่าข้างนอกเบิดแล้วล่ะ ไปเก็บข้างในบัดนี้ปะ มาเก็บข้างในบัดนี้ เม็ดใหญ่แล้วพี่น้องเอ๋ย ผัดก็สิแซ่บบ่บุนี่ หรือว่าจะแกะเอาเม็ดเขาก็บ่รู้ อืม อ้ายน้องออกมาหยังเนาะบัดนี้ ฝนก็สิตก ลมแรงแรง ฟังเสียงเอาโลดเสียงลม ถ้าฝนตกก็สิให้พ่อเขาไปผู้เดียวเด้อพี่น้องไปเอารถ สิบ่ไปนำเขาเนาะ โอ้ย ลมมาแต่ละที เย็นวืดวืด ลมแรงหลายพี่น้อง ต้องฟ้าวเก็บ คิดว่าลมไม่แรงฝนก็อาจสิบ่ตก เพราะว่ามันพัดเมฆฝนไปเบิดแล้ว แต่ว่าก็บ่ควรไว้วางใจค่ะ อากาศอยู่นี่ เปลี่ยนแปลงได้ตลอด ทางที่ดีต้องฟ้าวค่ะพี่น้อง ฟ้าว อืม คิดว่าเก็บเบิดแล้วล่ะ เหลือรอดตาก็สิส่วนน้อย มานี่ ทางนี้ ยังมีอยู่ เมื่อวานไปงานวันเกิดของ ลูกของหลานเนาะ ก็สิแม่นเหลน เด็กน้อย ห้าหกคน ม่วนขนาดเมื่อวานนี่ ไล่คุบลูกคุบเต้ากัน กลับมาห้าทุ่ม กว่า ย่างฮอดบ้านก็เกือบเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย ใครอยู่มันอยู่ในหมู่บ้านมันบ่ได้ไปไกล เมื่อยค่ะเมื่อย อันนี้ก็สิมาเปิดเบิ่งแรดิชพี่น้อง นี่ ถอนไปนำ เพราะเที่ยวที่แรกตอนนั้นถอนไป หมดแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สิได้มาถอนไป ค่อยๆหย่อนออก อย่าตาลายเด้อค่ะเด้อ ฟ้าว น้ำฟ้าน้ำฝน อืม เลือกเอาหัวใหญ่ๆเนาะจ้ะ นี่ โยนไป เก็บทีหลัง กะว่าอันใดที่มันหัวใหญ่แล้ว ก็ถอนมากินพี่น้อง ตืดตืด เก็บผักแบบเร่งด่วนนะคะ เพราะกลัวฝนตกหำหัว ทางใดล่ะ ป่าหกหลาย ปลูกไกลกัน ก็ต้องมาเอาหัวใหญ่ออก หัวน้อยสิได้งามๆเนาะจ้ะ หอมแดงที่เรามาปลูกไว้ก็ งามแล้ว นี่ บัดนี้ก็มาเก็บหัวกลมพี่น้อง นี่ หัวกลมบ่ได้เก็บหลายมื้อแล้ว หดน้ำบักแตงเมื่อกี้ ถืกหัวเขานำ ก็เลย มีขี้ดินเปื้อนๆติดอยู่ เบิ่งอ้ายกับน้อง ตรงนี้ก็สิติดกันพี่น้องเพราะต้นใหญ่มาแล้ว ข้อเสียของการปลูกติดกันก็คือ จะบ่ได้หัวใหญ่แล้วจ้ะ หัวใหญ่จะบ่ค่อยมีเนาะ นี่ถือว่าพอดีกินอยู่ บ่น้อยบ่ใหญ่ ถมไว้ก่อน อืม หัวบ่ใหญ่พี่น้อย พอดีคำ ใบหลาย แนมก็บ่เห็น ดินแห้งแล้ว ขนาดฝนตกอยู่ เดี๋ยวก็ต้องมาถอนเขาออกแล้วพี่น้อง หัวน้อยบ่หัวใหญ่เนาะ ถ้าต้นแก่มากก็ต้องมาถอนเขา เพราะว่า นี่ พริกมันก็จะได้ขึ้น ส่วนข้างแตงจำเป็นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็เอากิ๊บมาหนีบให้เขาเลื่อยขึ้นแล้วเนาะ ส่วนทางนี้ต้นยังน้อยอยู่ เดี๋ยวจะเอากิ๊บมาหนีบที่หลัง ส่วนบักเขือเทศเดี๋ยวก็จะมัดขึ้นน้ำน้ำหลักนี่แล้วจ้ะ เดี๋ยวจะต่อไม้ขึ้นเนาะให้เขาอยู่น้ำนี่แหละ ปะ วันนี้เราไปเก็บผักในสวนพุ่นกัน ทางในจ้ะ ก่อนสิไปเก็บผักอย่างอื่นจะมาเบิ่งต้นหัวไชเท้าก่อนพี่น้องว่าเขาเป็นจั่งใดเนาะ ปลูกติดกันหลายเด้อนี่ บ่ได้ตั้งใจปลูกนึกว่าเป็นอันหัวไชเท้าอันน้อยๆ เบิ่งเขาเป็นจั่งใดแหน่ อยากรู้ มาขุดเบิ่งกันพี่น้อง เอ้า คือบ่เห็นล่ะ หากหัวเขาอยู่ไส หัวบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้ะ บ่ได้บำรุงเนาะ อืม เม็ด ฝนลงเม็ด เป็นดอกแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งอีกจักเดือนหนึ่ง ถ้าบ่เป็นท่าก็สิถอนออกจ้ะ หัวไชเท้าเนาะ เพราะว่าต้นบักเขือเทศเราก็เริ่มใหญ่แล้วนะ ก็จะได้มาเด็ดแขนงเขาออกค่ะ นี่แขนงบักเขือเทศเนาะ เพื่อที่จะให้ต้นเขาสมบูรณ์ ลูกเขาสมบูรณ์ จะมาเด็ดแขนงออกจ้ะ นี่แขนงนี่ก็ใหญ่ ก็จะหักออกแบบนี้ แล้วก็จะพันเขาขึ้นหลักเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้มื้อใดอากาศดีๆก่อนจั่งสิมาพันเขาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ทรงฝนสิตกแล้วพี่น้อง สิได้ฟ้าวเก็บผัก แล้วก็เขาสิเข้าบ้านเนาะ นี่พี่น้องกะหล่ำหัว หรือว่า butterhead เนาะจ้ะ คิดว่าบ้านเฮาเอิ้น butterhead แหละแบบนี้ หรือว่าอยู่นี่เขาเอิ้น Cobb salad เนาะจ้ะ ก็สิมีหัวน้อยหัวใหญ่สามหัว คิดว่าจะเอาไปให้หลานหัวหนึ่ง ก็สิตัดหัวนี้ไปละจ้ะ อันที่ปลูกใหม่ก็กำลังงามพี่น้อง อันนี้ก็หอมหัวใหญ่ กำลังงามเลย บ่รู้ว่าเป็นสีแดงหรือสีขาว มันละเป็นสีออกขาวๆแหม มันบ่เป็นสีแดงๆ มา มาตัดกัน <coughs> มื้อวาน มื้อก่อนนี่ตัดหัวนี้ไป เพราะว่ามันติดกันกับต้นบักพริกพู้นเนาะ บัดนี้ก็สิตัดต้นนี้ออกจ้ะ ถ้าสมมุติว่าจ่งไว้แบบนี้ เราก็จะได้กิน เอา กินขะแนงเขาได้ตอนนี้นะ ขะแนงที่เขาขึ้นมาใหม่ หรือว่าจะขุดออกเบิดก็ได้ นะ เราจะมา <coughs> มาพี่น้อง โอ้ หัวหนักอยู่เด้อนี่ โอ้ ขาด หัวหนักอยู่เด้อพี่น้อง นี่ <coughs> จะเอาใบใบแก้ จะเอาใบแก้เขาออกเนาะจ้ะ ข้ามไปนี่ไปละ ไปหามซึกมาพี่น้อง มา ตัดเอาใบแก่เขาออกอะ ลมแห้งเราสิได้เข้าบ้านแล้ว โอ้ บ่ไหว ลมแห้งๆละ ได้ยินเสียงลมซื่อๆก็วินหัวแล้วพี่น้อง ฟ้าวเก็บ เด็ดออกแล้วจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดอากาศดีๆจั่งสิมาเอาไปใส่ในถังปุ๋ยหมัก นี่จ้ะ ใบนี้ออกนำ นี่ได้ละ หนึ่งหัว แล้วตัดอันนี้ออก บ่ล้างเนาะจ้ะ จะเอาไปเขาจั่งซี้เลยให้เขาไปล้างเอง เราไม่ล้างให้ค่ะ ผักสิเน่าเนาะ เขาสิกินยามใดก็ให้เขาไปล้างเอง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและจะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันแหน่เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ